บายลีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะมื้อนี้มาอยู่ในสองบิกอาเบซีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสิมาใส่เบ็ดปลาดเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็มากับน้องสายน้ำคลองเนาะพี่น้องแล้วก็บีอแลมพายเนาะพี่น้องเนาะก็มีเบ็ดมีจกพี่น้องเอ้ยสิมาขุดเหยื่อเนาะก่อนแรกเฮาก็ต้องขุดเหยื่อเนาะเลยพี่น้องไปลงมาเลยตอนนี้บีอแลมพายกับน้องสายน้ำคลองนะถือโจกไป
ไป ไปหาขุดเหยื่อ
ลงก่อนแล้วเนาะก็ย่างลงไปแล้วพี่น้องเอ้ยแบกโจกไปแบกน้องสายน้ำคลองนี่แบกโจกเนาะพี่น้องบี
ไปพี่น้องไปไปคุดเอ่อเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะ
หาขุดเหยื่อเนาะ
พี่น้องเอ้ยคุณยาเซเว่นประหลาด
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเนาะก็มาขุดเหยื่อเนาะว่าสิได้หลายจังไดเนาะโอ้ยบ่มีเหยื่อพี่น้องเอ้ยหาอย่างเด้เด้ตัวนึงพี่น้องนี่นี่ใช่แต่มึงนี่เห็นอยู่นี่นี่
เด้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 
ตอนนี้ก็ให้ใช้น้ำคลองขุดเนาะ
สองตู้แล้ว
อู้เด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 ้
พี่น้องเนาะ โอ้ยเพื่อ
หลายแท้
สอง
อืมอืมโอ้สองแล้ว
เนาะสิใส่เฮาต้องเสียบก่อนแน่พี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว
เอาไปไป
เด็ดน้ำพี่น้องเอ้ย
ว่ามันปลาเครื่องใช่ไหมขั้นนี่นี่พี่น้องเลย
ตอนนี้ก็เสียบเหยื่อแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าสิลงไปใส่เลยเนาะใส่เนาะพี่น้องเนาะอันเสียบเบิดแล้วเนาะอ่ะลงมาหอเสื้อละลงเสียเนาะลงมาหอเสื้อกันไปขึ้นขึ้นบีเล่นไพ่ขึ้นก่อน
ตอนนี้ก็สิเริ่มไปใส่ ดีบีเอ็มพาจะเป็นคนขับเรือเนาะพี่น้องเนาะ
ติดเลยติดเลยเด้อพี่น้องเด้อไปใส่เบ็ดปลาเนาะพี่น้องเนาะเลยเลยบรรยากาศแม่น้ำคลองเนาะพี่น้องเนาะใส่ใส่ใส่เนี่ยใส่เนาะมามาจักมาจัก
ตอนนี้หอดมาใช่เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวตัวเขาเนี่ยนะ เนาะเอาตรงเฮ็ดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะจับออกจังซี่คันบ่นี่มันสิเกาะเกาะมือเนาะเจ็บเริ่มใส่เลยใส่มันปลาหกแหละพี่น้องเอ้ยปลาจะมีเกาะเกาะเกาะ บ่ฮู้ว่าสิไหลหรือบ่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเนาะไปโอ้เบ็ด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 เขาก็อยู่นี่เลยเนี่ย
นะ
ใส่โคมเบ็ดเขาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่นะปักไว้
โอ้ยนี่ไปเลยพี่น้อง
นะนะนะพี่มอโจ้แล้ว
มาสามคนเนาะพี่น้องเนาะน้องสาวน้ำคองบีอะไรพายโอ้ยโอ้ยใส่ได้สามสิบลังเนาะพี่น้องเนาะวิถีชีวิตเล็กบ้านดอนเนาะเล็กบ้านนอกหาเดียบกินตามแม่น้ำคลองเนาะพี่น้องเนาะเอาไปปึ้งบีบเนาะพี่น้องเนาะก็หาบนใส่อยู่จักบันไดมันหกหลายพี่น้องเอ้ยใส่บ่ไหลบนใส่บ่ไหลเฮาก็บ่ใส่เนาะพายเอาใส่เหยียบตามแคมคลองเนาะบนใส่ล่ะถ้าบ่ใส่มันหกมันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้บ่จังน้ำบ่จังหยังหลายแต่หลายถึงเอ้ยเลือกกับเขายากพี่น้องเอ้ยเออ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 น้ำกับน้ำเอ้ยตายอ่าเอามาเด้ออีหลาเด้อมาเด้อนี่ก็แล้วเนาะหลังสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะอืมเดี๋ยวเฮาก็สิท่ารุ่นตอนยามเนาะพี่น้องเนาะว่าถ้าประมาณอีกครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาจะสิมายามหลังที่เฮาถ่ายามเนาะพี่น้องเนาะสามสิบนาทีก็เฮาก็สิพาทุกคนนั่นชมบรรยากาศแม่น้ำโขงเนาะก็สิพาทุกคนนั่นขี่ชมบรรยากาศแม่น้ำโขงเนาะไปเลยไปเลยพี่น้องไปเลย
เอาเขียนใหม่ไปที่ เอาใหม่เอาใหม่
ตอนนี้ก็บีเอลพายเนาะเป็นคนติดจักรเนาะเป็นคนขับเนาะพาพ่อแม่พี่น้องไปชมวิวเนาะชมวิวแม่น้ำโขงเนาะมันบ่ทันได้อันนั้นแหละไปเลยเนาะยากเลยเร็ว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 เนาะพี่น้องเนาะน้องสายน้ำคลองชมวิวบรรยากาศพี่น้องเอ้ยคลองเนาะกับดอนบาสลาเนาะ
เออพี่น้องพี่น้องเนาะติด
โอ้ งามก็งาม
ส่งหน่อยนะว่า
อันนั้นเป็นอันร้อนบันสลาเนาะ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ ถ้าน้ำถ้าป้าขึ้นมาไล่มองให้พี่น้องเบิ่งอีก ส่วนบรรยากาศงามๆนำกัน อ๋อ อ๋อ เป็นน้องสายน้ำของ อะไร <laughs> เฮ้ยนั่งกินข้าวนั่งกินข้าว นี่คือพ่อผีแม่แลมพายเนาะ เอฟ ซี เบิ่งนึงนี่พี่น้องเอ้ยอ้าว ตอนนี้ก็เลยเวลาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ ฮอดเวลายามเนาะเฮาก็สิ ไปยามนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปลุ้นยามนำกันหลังจากเฮาพาพี่น้องชมบรรยากาศแล้วเนาะ ถึงสามสิบนาทีแล้วเนาะเฮาก็สิไปยามเนาะ ไปไปดูนำกันพี่น้องอันมาหลังที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ
มาลุ้นนำกันว่าสิถือว่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายตายตาย อ่าลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิถือปลาว่าสิได้บ่ มึงยามมาก่อน นี่ถือแล้วตัวนึงพี่น้อง นี่ตัวเป็นไงเลยนี่เอ้าขึ้นมาเลยนี่เห็นบ่ แต่ตัวนึงแหละหลังแรกพี่น้องเอ้ยหลังแรกกับมันแหละ ไปไปลุ้นยามไปลุ้นหลัง ที่สองเนาะพี่น้องเนาะไปสองเนาะพี่น้องเนาะ
มาหลุนล้างที่
เออถือบ่ อ่าหลังนี่ก็เบิดเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบ่เบิดเนื้อซ้ำบ่กินซ้ำดูแลท่านนี่ หลังแรกก็มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปหลังใหม่ ตอนนี้ก็มาหลังที่สามเนาะพี่น้องเนาะ มามาดูน้ำกันมาดูน้ำกัน โอ้หลังที่ก็มาแล้วได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยหลังนี่เบิดยังไงพี่น้องเอ้ยมันกอง โอ้ยขอขอขอมือ เอ้าหลังนี่เบิดยังไงเนาะพี่น้องเนาะ มาดูหลังที่ สี่เนาะพี่น้องเนาะดูน้ำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะหลังตัวนี้ว่าสิไหลหรือบ่เนาะ แหลนผู้แหลนนี่ อู้ บ่ถือครับพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงโอ้กอกอกออีกกอ ตอนนี้ก็เขาหยากเนาะพี่น้องเนาะมาอีกหลังหนึ่งเขาหยากไอ้ลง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 ยางเอาซะพี่น้องเอ้ย
คือตัวเนี่ย
อาสิ เอ้าไหนป้า ป้าป้าหางแดงพี่น้องเอ้ย ว่าตัวใหญ่เลยฮะ ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยฮะ
กำหัวเวียนหาง
ตาย มากินจะไรนี่
โอ้แล้วแล้วแล้วต้นนั้น ดึงแห้งจังหรอ
ไปไป ลุนลุนหลังนี่เลยเนาะ
เด้เด้
ลุนหลังนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ดึงแห้งจังหรอเว้ยฮะ
ใช่
เด้
เออ นี่เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันดึงแห้งจ้ะเนาะ มาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกัน อู้ตาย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 นี่แล้วพี่น้อง นี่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 แล้ว นี่ปลาหลาดพี่น้องโอ้ย ได้แล้วพี่น้องเอ้ยอีกตัวหนึงพี่น้อง โอ้มันของมันของของของยังไง โอ้ ของงาของงาโอ้ยขึ้นเรือก่อนนี่อะไรแล้วตัวหนึง แต่ผู้นี้เป็นสองตัวสามตัวก็ปลาหน่อยเดี๋ยวเนาะโอ้ยน้ำกดคอเว้ย น้ำกออะไรนี่พี่น้อง ได้แล้วนี่โอ้ปลดก่อนปลดก่อน ไปทางไหนเด้เนี่ย นี่ พี่น้องนี่สองตัวโอ้ โหน้ำในเบอร์หาโหในเบอร์หา นี่ได้แล้วนี่สองตัวแล้วตลาด เฮาก็สิ เฮาก็สิเริ่มไปล้างไม้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเลย ตัวนี้บ่ถือเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยยังยังเหงื่ออยู่มันแสดงว่ามันบ่มีป่าอยู่เนาะ แต่ถ้าจังไปดุดล้างไม้เนาะพี่น้องเนาะไป ตอนนี้ก็มาหลุนอีกเนาะล้างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ตามแม่น้ำคลองเนาะพี่น้องเนาะตามแค่แม่น้ำคลอง โอ้ยเบิ่งก่อน ตอนนี้ก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่เสียเหงื่อแต่ว่าเหงื่อหลอนเนาะ เอา ถือว่าเป็นหยังอะไรสามโตเลยพี่น้องเอ้ย จังหน่อยก็ ปลาแต่ถือ มาถือสับพี่น้องเอ้ยเหงื่อเบิด ออกอ้ออ้ออ้อน้ำน้ำน้ำ นี่เนาะตอนนี้เนาะเอาบ่ได้สับ เอา เออ อู้บ่ถือสับ บ่ถือพี่น้องเบิดเนี่ย ไปไปรุ่น ไปรุ่นหลังสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้บ่ป่านี่เนาะมาเบิ่งรุ่นรุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิถือบ่หลังสุดท้ายเนาะใช่เดี๋ยวหลังได้
เนี่ย
มันได้เนาะ
อยู่หันแหละอยู่หันแหละ
มาดูน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหลังสุดท้าย ถือหรือบ่ โมเมนติ
พี่นะ
เออนี่นี่นี่
โมเมนโมเมน
นี่นี่หลังสุดท้ายเลยพี่น้อง นี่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 
มึงนึงไปเศร้าเบ็ดเขาเนาะ
นี่นี่นี่ ว้ายไป ป้าถือไปได้มึงหนึ่งนี่ไง
อ่า
แม่นบ่
<laughs> เออ
โอ้หลังสุดท้ายพวกถือใส่พี่น้องเอ้ยหลุดไปมึงหนึ่งไง
โอ้เกือบ อะไรเนาะ
ขอตัวใหญ่ได้นี่
เกือบเซฟเกือบเซฟเฟือกเนาะ
อุ้ย ตัวเป็นไงได้นี่พี่น้องเอ้ย ถือมาหนึ่งนี่เห็นเห็นเห็นมาหลังสุดท้ายเลย ว่าอันนี้อยู่
ดีกว่าแห้งใช่ไหมเนาะ
ว่าลิ้นมันแห้งๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮาก็ไล่ปลาสามตัวเนาะพี่น้องเนาะพูดย่อย่อให้พี่น้องเบิ่งแหน่พูดปลาสามตัว พูด อืมเบ็ดสามสิบหลังเนาะไหลปลาสามตัวเนาะมาสามคนไหลปลาสามตัวพูดปลาเบี้ยพูดปลาน้อยเพิ่นก็ถือพี่น้องเอ้ย
กำหัวเวียนหางเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ
เออ
อืมพี่น้อง
โอ้เออเบิ่งไกลๆพูด
สามตัวเนาะพี่น้องเนาะ
สามตัว
ตัวหนึงแนมบ่เห็นหรอกพี่น้องมันตัวหน่อยได้
อันสิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้นี่ก็บ่ไปห่างพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์แน่นอนพี่น้องกดซับตะไคร้ แล้วกดติดตามหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งนำกดติดตามหลายๆพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สิขอลาเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็กลับเนาะ